ไปไปย่างไปคุณไปไปจันไป
สวัสดีครับ คนไทยป่ะครับ
ครับผมคนไทยครับ
อ๋อขอขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อมาจากจากจังหวัดไหนครับ
ผมมาจากสมุทรปราการครับ
อ๋อมาไกลเนาะ มาไกลเนาะครับ เรายินดีต้อนรับเด้อครับเด้อเที่ยวลาวสนุก
ผมครับ ครับ
คนอะไรครับ
ครับ
ครับครับ
มานำเมีย
อ๋อนำเมีย ครับ ครับสวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกๆคนพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เฮามาอยู่ที่พระธาตุโพนพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตเนาะอยู่ สปป.ลาว มื้อนี้เฮาก็สิมาขอพรและก็มาสรงพระอยู่ที่พระธาตุโพนพี่น้อง พระธาตุโพนก็เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะของคนลาวชาวพุทธเฮาพี่น้อง และก็พี่น้องคนไทยเพิ่นก็มากราบไหว้หลายพี่น้อง เพิ่นก็มาบนนู่นนี่นั่นไว้เนาะก็หลายหลายเพิ่นมาเนาะหลายคนส่วนหลายก็สิเป็นแบบแถวคนแถวแบบนครพนมมุกดาหารแล้วก็เออก็หลายบ่อนอยู่พี่น้องที่เพิ่นมาเนาะก็หลายที่หลายทางอยู่พี่น้องแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดเนาะคนก็เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่สวยปานใดพี่น้องกำลังประมาณ แปดเก้าโมงแหละเนาะคนก็เริ่มทยอยมา อีกอย่างก็ช่วงนี้ก็ช่วงสงกรานต์นำพี่น้อง อันนี้ก็น้ำที่ว่าเห็นอยู่ก็คือแบบน้ำเหลืองๆนี่ก็คือแบบว่าน้ำสรงพระเนาะที่ทางวัดเพิ่นได้จัดไว้พี่น้องแล้วก็แล้วก็คนที่มาไอ้สรงพระสรงหยังก็มาบูชาได้พี่น้อง แล้วก็สินำมาสรงพระสรงหยังเนาะบางคนก็บ่ได้เตรียมมาหั้นเดะเพื่อความสะดวกสบายก็มาบูชาเอาอยู่ที่วัดพระธาตุโพนเนาะ อันนี้ก็คือชาวบ้านเพิ่นก็มาแบบมาสรงพระสรงหยังเนาะพี่น้องหลายบ้านหลายเมืองแหละพี่น้องเอ้ยคนอยู่ต่างแขวงต่างหยังก็มาเนาะอยู่เวียงจอกเวียงจันทน์ก็มา จากเวียงจันทน์ลงมาไอ้สะหวันนะเขตนี่ก็ไกลพอสมควรพี่น้องส่ำว่าเราไปส่ำว่าคนลาวไปกรุงเทพเนาะมาพี่น้องเพราะว่ามาขอพรเนาะจากที่แบบวัดศักดิ์สิทธิ์แรงพี่น้อง หลายคนก็อยากมาไหว้มากราบเนาะเพราะว่าขนาดพี่น้องคนไทยเพิ่นก็อยู่ไกลเพิ่นก็ยังมาเนาะมื้อเฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคนลาวเอิ้นว่าฆ้องพี่น้องฆ้องใหญ่เนาะ ฆ้องก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าคนใดมีบุญหลายเพิ่นบอกว่าสิลูบก็สิดังเพิ่นว่าเนาะ ถ้าเกิดว่าคนบุญบ่หลายก็ดังบ่แรงถ้าเกิดว่าคนบ่มีบุญก็อาจจะบ่ดังพี่น้อง ตามที่เพิ่นเว้าเนาะ บรรยากาศในวัดคนก็เริ่มทยอยเข้ามาพี่น้อง เริ่มแบบเริ่มหลายขึ้นแล้วพี่น้องเนาะทยอยมาทยอยมาเฮาก็สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในวัดก่อนเนาะ แล้วก็เฮาก็สิไปถ่ายอีกรอบหนึ่งอยู่ที่ไอ้พระธาตุโพนเนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศสระน้ำก่อนพี่น้องบ่อนนี้ก็ถ้าเกิดว่าตกยามยามมื้อแลงพี่น้องยามตอนเย็นเนาะก็สิเย็นบรรยากาศดีเพราะว่าใกล้น้ำเนาะอยู่ ทางวัดเพิ่นก็ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไว้พี่น้องเนาะ เพราะว่าไว้ให้แบบไอ้ชาวบ้านแบบมาทำบุญทำหยังแล้วก็สิได้แบบให้อาหารปลาเนาะ เบิ่งปลาไปนำพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่บริเวณพระธาตุอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าคนก็กำลังเริ่มสิมาหลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้อง มื้อนี้คาดว่าน่าจะหลายอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงไอ้เทศกาลสงกรานต์พร้อมพี่น้อง ไอ้ศาสนาพุทธเฮาว่าสิเป็นคนไทยหรือคนลาวก็ไปสรงพระสรงหยังอยู่ตามที่วัดต่างๆเนาะ ก็แล้วแต่คนสิไปพี่น้อง คนก็เริ่มทยอยมาหลายแล้วเนาะ คนมีทุกมื้อเนาะพี่น้องอยู่ที่พระธาตุโพน คนก็มา มาบนมาแก้บนก็แล้วแต่กันไปเนาะ คำอยู่ลาวก็เอิ้นว่าบะ แก้บะพี่น้อง ประเทศไทยเพิ่นก็สิเอิ้นว่าบน แก้บน มันก็บ่คือกันปานใดพี่น้อง อันนี้เพิ่น อันนี้ก็เขาเจ้าก็อาจจะแบบแก้บะพี่น้อง หรือว่าแก้บนเนาะ เพิ่นก็สิแบบย่าง ย่างอ้อม อ้อมพระธาตุพี่น้อง อ้อมพระธาตุโพนเนาะ คนก็เริ่มมาหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็แปดเก้าโมงแล้ว สวยแล้วเนาะ หลายคนก็แบบไปหลายที่หลายบ่อนพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้มีแต่คนบริเวณแถวนี้เด้พี่น้อง หลายเนาะ หลายที่หลายหยังที่มา และก็วัดแห่งนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบศักดิ์สิทธิ์แฮงของคนลาวเนาะ และก็ตอนนี้เพิ่นก็ได้แบบขยายวัดออกอีกพี่น้อง เพราะว่าคนมาหลายเนาะ แต่ละมื้อมันบ่ มันบ่มีบ่อนจอดรถจอดลางพี่น้อง รถใหญ่รถหยังเนาะ พี่น้องคนไทยเพิ่นก็มาบนมาหยัง มากราบไหว้เนาะ และก็มื้อนี้ก็ได้เจอพี่น้องคนไทยนำพี่น้อง และก็เฮาถ่ายหยังนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเฮาก็สิไปไอ้สวัสดีเพิ่นเนาะ ทักทายเพิ่นในฐานะที่แบบเฮาเป็นเจ้าบ้านพี่น้อง เป็นคนลาวเนาะ ไปทักทายพี่น้องคนไทยที่เพิ่นมาเที่ยวลาวหรือว่าเพิ่นมาไอ้มากราบไหว้บูชาที่วัดแห่งนี้พี่น้อง ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาพี่น้อง แล้วก็อยู่วัดก็สิมีแบบช่างภาพพี่น้องที่เพิ่นถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปแล้วก็เก็บไว้เบิ่งเก็บไว้หยังเด้พี่น้อง ช่างภาพก็ส่วนหลายก็เป็นผู้หญิงหลายกว่าผู้ชายเนาะ หลายคนก็แบบมาเป็นครอบครัวก็มาถ่ายรวมถ่ายหยังเก็บไว้พี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิแบบเฮ็ดเป็นกรอบไว้เนาะ เป็นกรอบอยู่ในวัดนี่แบบ ตอนนี้เฮาก็เจอพี่น้องคนไทยเนาะที่เพิ่นมา เพราะเพิ่นมาหลายพี่น้อง เพิ่นมาเป็นครอบครัวเลยเนาะ ถ้าเพิ่นถ่ายรูปแล้วเฮาสิเข้าไปทักทายเพิ่นพี่น้อง เข้าไปสวัสดีพี่น้องคนไทยเนาะ ที่เพิ่นได้มาแบบเที่ยวลาวหรือว่า มากราบไหว้ที่วัดพระธาตุโพนพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องคนไทยทุกๆคนเนาะ ก็ดีใจที่พี่น้องคนไทยมาเที่ยวลาวหรือว่ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ประเทศลาวพี่น้อง ถ้าเกิดเพิ่นถ่ายรูปแล้วเฮา เฮาสิเข้าไปทักทายเพิ่นแล้วก็สิเข้าไปสวัสดีเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ให้เพิ่นถ่ายรูปถ่ายหยังเก็บไว้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นมาเป็นครอบครัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปทักทายสวัสดีพี่น้องคนไทยเนาะ
ไป ย่างไปพุ่น ไป ไป
สวัสดีครับ คนไทยบ่ครับ
ครับ ผมคนไทยครับ
อ๋อ ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ มาจากจังหวัดไหนครับ
ผมมาจากสมุทรปราการครับ
อ๋อ มาไกลเนาะ มาไกลเนาะครับ ลาวยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อ เที่ยวลาวสนุก
ครับ
คนอะไรครับ
ครับ
ครับ ครับ
มานำเมีย
อ๋อ นำเมีย ครับ ครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ก็เป็นพี่น้องคนไทยเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นมาไอ้กราบไหว้ที่พระธาตุโพนเนาะ เพิ่นมาเป็นครอบครัวใหญ่เลยพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นหยังหลายเนาะ เพราะว่าอีกอย่างก็ย้านเพิ่นแบบว่าไปทางอื่นนำเนาะ ไปหลายที่เด้พี่น้อง ย้านเพิ่นเสียเวลา ก็เลยแบบว่าถามเพิ่นบ่หลาย ตอนนี้เฮาก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ขอพรขอหยังแล้วพี่น้อง แล้วเฮาก็สิได้เดินทางกลับเนาะบาดนี้ คนก็ยังเริ่มที่ทยอยมาเนาะพี่น้อง น่าจะทั้งวันแหละมื้อนี้เนาะ สังเกตเบิ่งอยู่ที่วัดก็ ทางวัดก็สิได้แบบขยายพื้นที่ออกพี่น้อง เพราะว่าคนแบบแต่ละมื้อคนก็สิมาหลายเนาะ หลายขึ้นหลายขึ้น บางทีก็อาจจะรถบ่อนจอดรถอาจจะบ่พอเด้ เพิ่นก็เลยแบบว่าทางวัดก็เลยแบบต้องขยายแบบวัดออกอีกเนาะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างพี่น้อง ก่อสร้างทางแบบเข้าวัดเข้าหยังนำเนาะ บ่อนจอดรถจอดลางนำเนาะ สังเกตเบิ่งรถก็รถใหญ่ก็มาหลาย เพราะว่ามา มาก็บางคนก็มาไกลเนาะ อยู่ต่างแขวงต่างหยังเด้พี่น้อง เวียงจอกเวียงจันทน์ก็มา แล้วก็พี่น้องคนไทยก็มาหลายเนาะ บางคนก็เอารถข้ามมาก็มีพี่น้อง รถใหญ่แล้วก็หลายเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง เพราะว่าแล้วแหละเนาะ ก็สิถ่ายบรรยากาศแบบข้างๆวัดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ขยายออกมาแฮงใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง เพราะว่าปกติก็ใหญ่แล้วเนาะ บัดนี้เพิ่นก็สิขยายออกมาอีกให้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าต้องรองรับผู้คนมาหลายที่หลายบ่อนพี่น้อง เพิ่นก็ต้องจำเป็นต้องขยายออกเนาะ ข้างๆนี่ก็สิมีชาวบ้านเพิ่นก็มาขายของพี่น้อง ขายน้ำขายหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ขายกับข้าวกับน้ำเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ สำหรับไอ้ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งให้นำเนาะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ